กระทงสองหมื่นห้าร้อยโอ้โหหลายเพลงเหลือเกินจะกลับบ้านกี่โมงเนี่ย
ห้าร้อยใช่ไหม
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอร้องเพลงหนึ่งก่อนแล้วกัน
อ่า
โอเค
เมื่อกี้มองหารถไฟอยู่ใช่ไหม
ใช่ฮะ
เดี๋ยวปีหน้าถ้าเกิดมาพี่จะบอกให้กรรมการ ตัดทางรถไฟผ่านหน้าวัดตรงนี้เลย
อ๋อครับ แล้วการทำบุญที่วันนี้จะเปลี่ยนไปอย่างตลอดกาลเลยครับผม
ครับผม
ฉันนั่งดูดมาที่หน้าหินอ่อน
ว่าไง
เป็นเวอร์ชันที่แตกต่าง ใช่ใช่ถ่ายถ่ายรูปกันก่อนเนาะ
อ่า ได้ข่าวว่าปีหน้าแม่จะหามาใหม่อีกครั้งใช่ไหมครับ
มาไหมครับแม่
ใช่ไหมครับแม่
แม่ขอปรึกษา
คุณแม่ท่านเจ้าภาพครับประคองปู่เจริญแล้วก็ คุณแม่น้อยธนิกุลครับปีหน้าจะหาใหม่ใช่ไหมครับ แม่อย่าคิดนานสิครับ
แม่เครียดเครียด
ถ้าแม่คิดนานไรอันใจหายนะครับเนี่ย
แม่ แม่อย่าเครียดสิแม่
อ่าถ้าเกิดใครอยากให้คุณแม่หาไรอันมายืนตรงนี้อีกในครั้งหน้าเสียงปรบมือกับคุณแม่ด้วยครับ
ถ่ายรูปหน่อยนะจ๊ะถ่ายรูปหน่อยนะจ๊ะ
ข้างล่าง
หนึ่งสองสาม
อ่าเตรียมตัวนะครับขอมือสูงๆขอเสียงดังๆแบบไม่ต้องเกรงใจใคร นับหนึ่งสองสามเย้ อีกสักทีครับนับหนึ่งสองสาม
ครับผม
แถมให้นิดนึงหนึ่ง
กำลังกำลังจำแล้วเมื่อกี้จำเต้นกันมาแล้วเมื่อกี้
พี่ขอโทษ
อีกทีอีกทีอีกที
พี่ขอโทษไอทีนะไอทีนะเพราะว่าอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมในภาพนี้นะครับผม
หนึ่งหน่อยจะได้ไหม
ผมจะนับหนึ่งสองสามครับขอขอมือสูงๆทุกคนนะครับอ่ะนับหนึ่งสองสามเย้
ได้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 ด้วย
ใครอยากให้ข่าวหน้าไรอันมาอีกขอเสียงหน่อยแล้ว คุณไรอันครับ
ครับ
มีคนเขียนจดหมาย มาเขียนมาตามขอบนี่ว่าขอให้ร้องเพลงโชคดีครับแฟน
โอ้โห ตาดีแล้วกัน
คุณอย่าพลิกที่
โชคดี ครับเป็นแฟนทุกท่าน คราวหน้ามีงานค่อยมาเจอ กันใหม่ ขอให้โชคดี ผมนี้ขออวยพรให้ แฟนหญิงแฟนชายโชคดี ทุกคน บายบายครับแฟนผมพี่ ขอให้โชคดีเถิดนะครับหน้า มน หากบุญช่วยพา คราวหน้ ไม่ทน หวังว่าแฟนแฟนทุกคน คงจะไม่ด่วนลืม หากประการ ครับเดี๋ยว
แม่เขาบอกอยากจะฟังจบไอ้มือกลองก็ตัดจบไปแล้ว
เมื่อกี้ทิ้งให้น่ารักมาก
โอเคเดี๋ยวเอาไว้เอาไว้งานหน้าเพราะว่าวันนี้เวลาน้อยน้องเหนื่อยด้วยนะครับ
ไม่ ครับครับ เขาขอเพลงว่าวมาด้วย
อะไรบ้าง
ว่าวเพลงว่าว
ว่ายังไง
ว่าว
อ่า
ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยให้ความรักพัดพาฉันไป
อีทำอะไรอ่ะ
ตัวฉันดึกว่าว บินมาสูงก็เลยลำบากเริ่มจะหนาวหัวใจ ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยให้อะไรจึงลอยล่องไปตอนนี้ดูมันมีความสุขแต่ก็รู้สักวันคงเจ็บไม่ยับยั้งชั่งใจก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรเรือรักพอ พอ จำได้ว่ามีเธอคือดวงใจโลกมีความหมาย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน แก้วปิ้งไก่ด้วย แก้วปิ้งไก่ ขายวัดมาเวิง ได้กินแล้วจะต้องถึง เอวเอว จะเป็นหนึ่งหนึ่งในสยามผู้คนล้นหลามราคาไม่แพงมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อช่วยซื้อหน่อย พ่อพ่อ
และนี่จะพิ
เออมาพี่จอย หันหลังด้วยเหรอแม่ ขอบคุณมาลัย ขอบคุณมาลัยของป๋า ไม่ได้ตูดใหญ่เกินไป บางคนบอกว่าชอบไรอันมากเป็นนักร้องที่เสียงดีแต่ว่าตูดใหญ่
เขาเลยจะให้หันหลังใช่ไหม
ใช่ ขอบคุณมาลัย
ฮะ
ขอบคุณมาลัย คือไงนะป๋า ผมรับมาลัยจากใจ เอฟ ซี นักร้องคนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทั้งที่ไกลๆบางพวงมาจากแดนไกล น้ำใจหลั่งไหล ซึ้งในน้ำใจไมตรี เพลงสุดท้ายกระท่อมสามเมิน กระท่อมของพี่เดี๋ยวนี้ไม่มีเจ้า แล้วหรือโบยบินดูสิ้นแววรักลาจากแล้วไม่มา ก่อนกระท่อมไพรเคยมีขวัญใจ ลงข้าวกลาเสร็จจากท้องไร่ไถนาเคยได้กินข้าวกับสาวเกลี้ยกอ ครับผมเพลงสุดท้ายในค่ำคืนนี้ฮะแด่ลมใต้ปีกครับ
ทุกคนเป็นกำลัง เป็นแรงใจเหมือนลมใต้ปีกให้กับน้องตลอดไปครับ
อันนี้ข้ารักเองขอบคุณมากครับ จับมือครับแม่ เขาชอบจับมือแบบบลูทูธ
อ๋อเหรอ
ครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่มาร่วมงานกันนะครับขอบคุณทางเจ้าภาพด้วยนะครับคุณแม่ครับแล้วก็
เดี๋ยว ครับผม
ขอบคุณผู้ใหญ่นะครับขอบคุณวงพี่แขกด้วยนะครับเวทีนะฮะแล้วก็
ไม่เป็นไรครับผม
ขอให้ท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับผมวันนี้ได้อ่านกับรีหมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
ปรบมือดังๆกับไรอัลกาจบัณฑิตครับ ขอบคุณทุกทุกท่าน ขอบคุณแม่ๆทุกคนครับผม ถือว่า กำลังใจไม่เคยห่างหายเลยสำหรับน้องชายคนนี้ อย่างที่ผมเคยพูดไว้ทุกครั้งว่าน้องจะอยู่ได้นานณจุดจุดนี้ได้นานขนาดไหน อยู่ที่แรงใจจากทุกคนครับ สำหรับท่านใดที่จะเดินทางกลับขอให้เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัย ขอบคุณครับแม่ครับขอบคุณแม่แม่ทุกคนครับ ครับโอเคครับแม่ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับจ้ะขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับแม่ ครับ ครับ จ้า
เอ่อสำหรับแม่แม่อย่าเพิ่งรีบกลับนะครับ เดี๋ยวสนุกสนานกับพวกเราต่ออีกสักช่วงหนึ่งนะฮะ เอ่ออย่าเพิ่งกลับนะฮะ
แม่ แม่บอกไม่ไหวแล้ววิ่งสองงานแล้ววันนี้
แม่บอกอ๋อสองงานแล้ววันนี้สองงาน
อืม ช่วงนี้แม่งานเยอะแม่วิ่งสองงานแล้ววันนี้แม่ไม่มีแรงเต้น
ครับ อ่ะสนุกสนานต่อกันแล้วกันครับกับพวกเราทีมงานสอนสมาโชว์อีกสักช่วงหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
ค่ะขอให้แม่แม่เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ